เนี่ยนะเมื่อกี้นะเขามาหม่ำซุปแล้วเขายุกยิกอะไอ้น้ำซุปมันก็หกแต่ว่ามันไม่ได้หกลงตรงนี้มันหกลงมามีปูผ้าไว้สองชั้นเนี่ยมันหกลงผ้านี้ แล้วก็ผ้านี้หน่อยหนึ่งอ่ะมามีก็บอกไม่เป็นไรเสร็จแล้วเขารีบลุกเลยนะแล้วเขาก็แบบเหมือนพยายามจะออกอะบอกไม่เป็นไรลูกก็มันหกลงผ้าไง แล้วก็มามีก็เอาผ้าออกไงพอมามีเอาผ้าออกอะตรงเนี้ยมันไม่เปื้อนเลยเนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่เปื้อนเลยเพราะว่ามามีรองผ้าไว้สองชั้นมามีรู้เห็นไหม มามีแบบ เตรียมการเอาไว้แล้วถ้ามันหกอะไรเงี้ยเตี้ยจะต้องไม่อยู่ไม่นั่งแน่เลยเพราะเตี้ยมันเป็นคนขี้แบบหยีอ่ะขี้แบบว่าขี้สะอาดอ่ะอะไรสกปรกนิดหน่อยมันจะหยีแล้วมันก็จะแบบว่า มันก็แบบจะจะไม่ยอมนั่งอ่ะมามีก็ ไม่มามีก็เอาออกให้แล้วไงลูกมันไม่ได้สกปรก เนี่ยตรงเนี้ยสะอาดเลยนี่ <laughs> ที่เปื้อนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้มามีก็เอาออกให้แล้วไม่ยอมเนี่ยเขาก็ขยับมาแล้วเขาก็มานั่งตรงนี้นะนั่งเบียดมามี <laughs> อ่าหม่ำต่อหม่ำต่อโอเค เมื่อกี้เป็น ซุปแล้วก็มีไก่นะอันนี้ก็เป็นน้ำผสมอาหารเม็ด อ่าหม่ำต่อหม่ำต่ออืม ปกติจะต้องนั่งตรงนั้นนะไม่ยอมเลย ไม่ยอมนี่ไงก็มามีก็ปูผ้าใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามันหกมันก็หกลงผ้ามันไม่ได้หกบนผ้าปูของหนู เออมามีก็มีผ้าตั้งสองชั้นนะลูกไม่เป็นไร อืมนี่มันเป็นคนรักสะอาดอะมามีรู้นิสัยเลยอะ ที่นงที่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าจะคอยคอยเลียกลัวที่นอนเปื้อนแต่แบบเราเลียน้ำลายเราอะฮะน้ำมันที่นอนก็เปื้อนน้ำลายเขาคิดว่าน้ำลายเขาสะอาด <laughs> แล้วก็เนี่ยอะไรที่นั่งอะไรของเขาเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรหกนะหรือตรงระเบียงบางทีเขาไม่ชอบกินตรงระเบียงนะเพราะเขากลัวระเบียงเขาเลอะ เออแต่ถ้าฝนตกเขาถึงจะยอมหม่ำๆตรงระเบียงไหมเขาจะไปกินหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ความรักสะอาดของเขาอะอ่ะโอเคมา แล้วนั่งตรงนี้มันก็จะโดนแอร์เลยเนี่ยปกติเขาจะนั่งตรงนั้นมันก็จะไม่ได้โดนแอร์ตรงๆใช่ไหมอ่าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินเสร็จก็จะหนาวมามีก็ห่มผ้าให้แต่มามีก็เปิดแอร์ไม่แรงหรอกค่ะแต่เขาจะแบบขี้หนาวขี้หนาวขี้ร้อนนะเตี้ย อ่ามามีมีผ้าเยอะแยะเลย <laughs> บนรถเนี่ยเนี่ยมีทั้งผ้าแบบนี่กันเปื้อนอันนี้ก็ลองเขานั่งแต่ถ้าเปื้อนก็ไม่เป็นไรนี่เป็นผ้าห่ม แล้วว่าวันนี้เป็นวันที่เดี๋ยวจะต้องเอาซักแล้วเพราะว่าเลอะไปสองผืนละซักปกติก็ซักบ่อยอยู่แล้วเอาหมดแล้วล่ะครับโอเค กลับบ้านกันนะ